สวัสดีจ้าเพื่อนๆ รับแขกในนี้เลยนะ ข้างนอกเขาก็ทำงาน นี่ มากิน เขาเรียกอะไร เนี่ยฮะ ลูกเขาไปขายปาล์มมา ลูกเขาก็จัดมาให้ สมใจไม่ต้องไปไหนเลยเห็นไหม อร่อยจังตังอยู่ครบนะแบบนี้เพื่อนๆ เข้าใจไหมจ๊ะ นี่แหละ เนี่ย ลูกเขาจัดมาทั้งนั้นเลย กินก่อน ก็กินด้วยกันนะ สามคนพ่อแม่ลูก กินอะไรดีอะ นี่ไม่ได้ทำเองนะ นี่ของซื้อเข้ามา ลูกเขาบอกว่ากินฝีมือแม่ทุกวันทุกวัน ยี่สิบวันแล้วเขาเบื่อ เขาจะเปลี่ยนรายการอาหารบ้าง อืม เผ็ดมาก สมใจต้องพยายามทำให้เหมือนนะ แบบนี้ มันเผ็ดจริงๆ เขาใช้ อืม เขาใช้หัวหอมแขกนะเพื่อนๆนะใส่ แล้วก็พริกป่น หมูนี่จะหอมฟันไฟเลย เพราะเขาย่างกับไฟนะ จะกินไปเรื่อยๆนะ อันนี้อ่ะ ถ้าว่าร้านค้าไหนทำได้นะ ก็จะกำไรเยอะ อันนี้นะ ถุงเท่าไหร่นะ แปดสิบไหม อ๋อ ถุงละร้อย ลูกสาวบอก สมใจก็จะพยายามดูดูสูตรของเพื่อนๆที่อร่อยอร่อยนะ เอามาทำ อันนี้น่าทำ เวลาใครเขานั่งนะ ถ้าเราทำอร่อยเนี่ย ผ่านเลย กินนี่กินหน่อยก็จะ ไม่ค่อยชอบละ <coughs> มันเผ็ด เผ็ดจริงๆ เผ็ดขึ้นจมูกเลย แล้วลูกสาวสนใจเขากินเผ็ดนะ ถ้าพูดถึงด้านอร่อยมันก็อร่อยแหละ แต่โคตรเผ็ดเลย นี่ขนาดว่ากินผักตามไปด้วยนะ อันนี้มันเป็นคอหมูนะเพื่อนๆนะ เขาย่างคอหมูมาทำน้ำตก อย่างนี้เขาเรียกน้ำตกนะ ถ้าลาบมันจะต้องเป็นหมูสับๆ
เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าครึ่ง
สมใจก็รู้นะว่าไก่สมใจกินมากไม่ดี ก็เอาเท่านี้แหละพอแล้ว อร่อยจังตังอยู่ครบจ้ะ ให้เจ้าภาพจงเจริญนะจ๊ะ ขอบคุณทุกๆคลิปทุกๆกำลังใจที่เพื่อนๆเข้ามาชมให้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า